นี่ครับ สายอ่างนะครับ สายเพชรอุดรนะครับ นะครับ หูฟันล่ำนิดๆ ครับ ใหญ่นะครับ ท้องได้ 6 เดือนแล้วครับ รับประกันท้องนะครับ สูง 135 บวกลบ 1 เซนนะครับ เบิ่งท้ายครับ เบิ่งท้าย ท้ายใหญ่ครับ แข้งขาใหญ่นะครับ รับประกันตำหนินะครับ เขาข้อดีครับ หลังปลาบู ข้อปลาเข็งครับ เขาขั้นสอนนะครับ มีตาแต้มนะครับ แก้มจ้ำนะครับ เอิกบักหนาขาวใหญ่เลยครับ ครับ โอ้ งามครับตัวนี้ครับ ท้องได้ 6 เดือนแล้วนะครับ รับประกันท้องนะครับ ไอ้รู้บ่ต้องห่วงนะครับ มึงดากแล้วครับ ครับ สวยครับ ตัวนี้สวยครับ มึงยืนเลี่ยมตัว มึงยืนเลี่ยมตัวครับ โอ้ ยืนงามครับแม่นี่ครับ ยืนงาม ยืนสวยครับ